สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่นสองตัวบน งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกมาแล้ว สิบหก งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ จะใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสอง บวกด้วยแถวที่สิบห้า แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสี่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยเจ็ดก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยเก้าก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกสามก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบหกบวกเก้าเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือแปดสาม สามตรงกับสามนี่นะครับถูกสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ผมข้ามไปงวดที่สิบสองเลยนะครับ คืองวดที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่ก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่สิบหกเดือนสองปีหกสี่ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นแปด ผลการออกเลขท้าย อ๋อโทษครับยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบสี่บวกเจ็ด เป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสามผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสามแปดเข้าทั้งสามและแปดเลยนะครับเข้าสองตัวเลยเป็นงวดที่สิบสอง บางงวดก็เข้าสองตัวนะครับอันนี้ศูนย์สาม ผมข้ามไปงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดวันที่สิบหกเมษายน ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ดสองเข้าเลขสองนะครับหลัก สองตัวบนเป็นงวดที่สิบหก มาดูนะครับ ว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลถึงงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่งพฤษภา ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์ เลขห้า แล้วก็เลขแปดนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ